สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง สวัสดีไปยังพี่น้องสปปลาวและทางเวียดนาม และยุโรปและอีกหลายๆประเทศนะพี่น้องที่รับชมทางช่องผมอยู่ เอาวันนี้มาตามนัดพี่น้อง ที่ผมบอกว่า ผมจะมา นำเสนอพี่น้องดูอีกรอบก๋วยเตี๋ยวเส้น เส้นปลานะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา อันนี้เป็นรส รสเย็นตาโฟพี่น้องรสเย็นตาโฟ คลิปที่แล้วผมรสต้มยำกุ้งพี่น้อง วันนี้เอานี้มาให้พี่น้องดู เอาเลยครับพี่น้องเรามาลองดูเลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไร นี่ครับ แต่วันนี้ผม ใส่ลูกชิ้น ไอใส่หมูเด้งด้วยนะพี่น้องใส่หมูเด้งด้วย ว่ารสชาติมันจะเพิ่มเป็นยังไงนะครับ อ้าวเครื่องปรุงก็เป็นซอสเลยพี่น้องเป็นซอสสำเร็จเลย นะครับเส้นก็คงเหมือนเดิมพี่น้องเนี่ยเส้น นี่ครับพี่น้อง ดูเดี๋ยวน้ำร้อนอยู่นี่ เดี๋ยวผมใส่น้ำร้อนเลยพี่น้อง ใส่คลุกคลิกนะพี่น้องใส่คลุกคลิก เออไม่ไม่ใส่เยอะพี่น้องไม่ใส่เยอะ ใส่น้ำคลุกคลิกครับเนี่ย ครับเพิ่มน้ำ มันแห้งไปพี่น้องขออนุญาตใส่น้ำเพิ่มนิดหนึ่ง แห้งเกิน มันดูดซึมน้ำพี่น้อง โอเคโอเคแล้วทีนี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเครื่องปรุงเครื่องปรุง ก็เป็นซอสเลยนะพี่น้องเนี่ย เกิดยังไงเนี่ย แกะไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยทีนี้ นี่นี่พี่น้อง เนี่ย ก็เป็นซอสเลยพี่น้องซอส นี่ก็เป็นผง อันนี้ใส่เลยพี่น้อง เป็นผักแห้งพี่น้องเนี่ย เป็นผักแห้ง อันนี้เป็นซอส ทำแน่นอนพี่น้องอันนี้เนี่ยก็เป็นซอสเลยครับเป็นซอส เป็นซอสเย็นตาโฟเลยพี่น้องเอ้ยแน่นอนแน่นอนอันนี้ ผมไปซื้อจากเซเว่นพี่น้อง เซเว่นมีขายอยู่พี่น้อง นี่ครับ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาอันนี้รสเย็นตาโฟ คลิปที่แล้วผมเอารสต้มยำกุ้งพี่น้องมา มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ออกมาใหม่ครับรสทาโร่ มันเป็นเหมือนทาโร่พี่น้อง อันนี้เอามาลอง กินให้พี่น้องชมเฉยนะพี่น้องไม่ได้ ค่าจ้างค่าอะไรนะผมเอามาให้พี่น้องชมเฉย เดี๋ยวจะหาว่าได้ค่าจ้างค่าบริการไม่มีนะพี่น้องไม่มี ซื้อเอง ไปหาเองพี่น้อง เพราะว่าสัญญากับพี่น้องไว้แล้วว่าผมจะไปเอารส ต้มยำเย็นตาโฟมา ให้พี่น้องชมก็เลยตามสัญญาพี่น้อง เพราะคลิปที่แล้วผมเอานี่มา เอาต้มยำกุ้งน้ำข้น นะพี่น้อง แต่นี้น่าจะโอเคพี่น้องดู เห็นไหมครับ น้ำก็โอเคอยู่เดี๋ยวลองชิมดูพี่น้อง โอ้แต่หอมพี่น้อง หอมได้กลิ่นรสปลาขึ้นมาเลย เส้นแน่นอน อืมโอเคพี่น้องอันนี้ ใจผมนะ ผมว่ามันมันอร่อยไปคนละแบบ ไอ้คลิปที่แล้วเป็นต้มยำรสกุ้งน้ำข้น นั่นก็ จะไปอีกแบบหนึ่ง แต่นี่ก็ก็โอเคพี่น้องก็รสเย็นตาโฟแต่ แต่ผมเลือกนะ ผมเลือกนี้พี่น้องเย็นตาโฟ อร่อยสุดยอด เส้นเขาก็เหนียวนุ่มเลยนะพี่น้องเส้นปลาจริงๆนี่พี่น้องดู เย็นตาโฟ นี่ผมใส่หมูเด้งด้วยพี่น้อง หมูเด้ง สุดยอดสุดยอด ไปหาดูพี่น้อง ไปหามาลองดูนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้รสเย็นตาโฟพี่น้องแล้วจะมีต้มยำกุ้งน้ำข้น ลองดูเนี่ยผมลองสองอย่างแล้วพี่น้อง แต่ให้ผมเลือกนะ ผมเลือกรสนี้พี่น้อง เพราะผมชอบเย็นตาโฟอร่อยพี่น้องสุดยอด เส้นเหนียวนุ่มดีพี่น้อง กลิ่นหอมของปลาเลยใส่ผักอีกหน่อยอย่างนี้พี่น้อง นี่ผมใส่แค่หมูเด้งนะ ก็โอเค ถ้าใส่ผักใส่หมูใส่ลูกชิ้นอะไรอีกนี่โหอย่างนี้ดิพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ไปหาลองดูพี่น้องตามเซเว่นก็มีนี่ผมไปได้มาจากเซเว่น นี่ไม่ได้โฆษณาหรือไม่ได้ค่าอะไรนะพี่น้อง ผมซื้อเอง ทุนผมเอง ผมเอามาให้พี่น้องชมเพราะว่าผมได้ รับปากพี่น้องไว้แล้วว่าผมจะนำ ไอ้ ทาโร่เส้นปลารส ไอ้นี่รสเย็นตาโฟ มา รีวิวให้พี่น้องชมผมก็ทำตามสัญญาแล้วพี่น้องเอาสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้จากลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ